สวัสดีค่ะพี่น้อง รู้สึกตื่นเต้นนะคะ <laughs> ได้ขึ้นมาบนเวทีนี้นะคะ ข้าพเจ้ามาเป็นพยาน ในฝ่ายพระเยซูคริสต์ข้าพเจ้าเชื่อพระเจ้ามาเกือบยี่สิบปีแล้วเนาะแต่ว่าไม่ได้อยู่ในไฟของพระเจ้า นะคะแล้วก็ มาผูกพันตัวที่คริสตจักรน้ำองุ่นใหม่ได้หนึ่งหนึ่งปีกว่าละ ข้าพเจ้าจะมาเล่าถึง เหตุการณ์หนึ่งที่ทำไมข้าพเจ้ามาอยู่ในไฟของพระเจ้า มันเป็นเหตุการณ์ที่ มันไม่อาจลืมได้อะพี่น้อง ข้าพเจ้าเนี่ย เป็นโรคต้อกระจก คุณหมอบอกว่าต้องผ่าตัด ทั้งสองข้าง ข้าพเจ้าก็ตัดสินใจ ไปผ่าตัดกับคุณหมอนะคะทั้งสองข้างเลยการผ่าตัดครั้งนี้มันก็ผ่านไปด้วยดี ผ่านไปสักระยะหนึ่งอะพี่น้องตาของข้าพเจ้าด้านด้านขวาค่ะพี่น้อง จอประสาทตามันหลุดออกมา ข้าพเจ้ามองไม่เห็นนะคะพี่น้องข้างเนี้ยข้าง ข้างขวาค่ะมองไม่เห็นว่าจะตกใจมากเลยเหตุการณ์นี้ แล้วข้าพเจ้าก็เกิดความกลัวเกิดขึ้น ในช่วงนั้นเป็นช่วงแบบสิ้นปีพอดีอะค่ะพี่น้องแล้วคุณหมอเนี่ยไม่อยู่เลย คุณหมอเอ่อ ไม่ได้อยู่เวรนะคะเพราะว่าทุกคนก็หยุดเนาะก็ไปเที่ยวปีใหม่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็โควิดด้วยอะไรเงี้ยก็ แต่ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าคือ พระเจ้าทรงนำให้ไปเจอคุณหมอท่านหนึ่งซึ่งเชี่ยวชาญด้านจอประสาทตา คุณหมอท่านนี้ไม่หยุดค่ะพี่น้อง ก็คุณหมอถามข้าพเจ้าว่าพร้อมหรือยัง จะผ่าตัดข้าพเจ้าก็พร้อมเพราะว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนอกจากการผ่าตัดในครั้งนี้ ข้าพเจ้ากลัวมากเลยทุกขั้นตอนที่ข้าพเจ้าผ่าตัดอ่ะข้าพเจ้ารู้สึกตัวหมดเลย เพียงแต่ว่าคุณหมอเนี่ยก็ฉีดยาชาที่ที่ด้านด้านขวา ตาของข้าพเจ้า ก็การผ่าตัดเนี่ยคุณหมอบอกว่าหลังจากการผ่าตัดข้าพเจ้าต้อง นอนคว่ำหน้า ทั้งกลางวันและกลางคืน แล้วบอกว่าต้องขนานกับพื้นนะคะ นอนเอ่อกลางวันข้าพเจ้าต้องก้มหน้าตลอดเวลาแม้จะเข้าห้องน้ำยังต้องก้มหน้าเลยอะ แล้วเป็นเวลาสองเดือน เป็นเวลาที่ข้าพเจ้าทุกข์ทรมานมากเลยพี่น้อง ข้าพเจ้าแบบ แต่ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่มีสามีค่ะคอยอยู่เคียงข้างข้าพเจ้าตลอดเวลา ระหว่างที่ข้าพเจ้าก้มหน้าข้าพเจ้าไม่รู้จะทำอะไรค่ะพี่น้องข้าพเจ้าฟังเทศ ทำฟังเทศนาก็มีคำเทศนาขึ้นมาให้พระเจ้าได้ฟังค่ะตลอด ก็มีคำเทศหนึ่งของคุณหมอวรุณก็เด้งขึ้นมา ข้าพเจ้าก็คุณหมอวรุณ ข้าพเจ้าก็ปัดทิ้งค่ะพี่น้อง แต่แล้วก็เด้งขึ้นมาอีก ข้าพเจ้าก็ตัดสินใจฟังของคุณหมอวรุณนะคะคุณหมอก็เทศเรื่องการรักษาโรค ข้าพเจ้าก็ รู้สึกว่าคุณหมอท่านนี้ มีไฟของพระเจ้า ข้าพเจ้าอยากอยาก รับไฟของพระเจ้าว่าไฟพระเจ้ามีจริงไหม ข้าพเจ้าอยากมีประสบการณ์นะพี่น้อง ข้าพเจ้าก็เลยเอ๊ะ คุณหมอวรุณ อยู่ต้องอเมริกาข้าพเจ้าจะไปหาคุณหมอได้ยังไงใช่ไหมคะ แต่ว่าข้าพเจ้ารู้จักอาจารย์รัชนีค่ะ ข้าพเจ้าเลยโทรหาอาจารย์รัชนีว่าอยู่โบสถ์น้ำองุ่นใหม่ แล้วก็มีโปรไฟล์ของคุณหมอขึ้นมาด้วยก็แน่ใจว่าใช่ละโบสถ์นี้ โทรหาคุณอาจารย์รัชนีอาจารย์รัชนีบอกว่ามาเลยเจ้ มาเลยวันพุธ <laughs> ให้พระเจ้ามาวันพุธแล้วก็สามีก็ขับรถมาส่งข้าพเจ้าที่แคร์ แล้วก็อาจารย์ก็อธิบายทุกอย่างเลยอาจารย์รัชนีอธิบายทุกอย่างเลยว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ก็ข้าพเจ้าก็ ตื่นเต้นมากว่าข้าพเจ้าจะหัวเราะไหม <laughs> แล้วก็ข้าพเจ้าอยากรับการรักษาที่มาจากพระเจ้าสุดท้ายแล้วว่าพี่น้องเมื่อข้าพเจ้ามาอยู่ที่แคร์ ข้าพเจ้ามีประสบการณ์รับไฟของพระเจ้า พระเจ้าหัวเราะ นอกนั้นแล้วก็กรีดด้วย <laughs> กรีดขึ้นมาด้วยข้าพเจ้ามีผีอยู่ใน ซึ่งเมื่อก่อนข้าพเจ้าไม่เคยคิดว่าคริสเตียนมีผี แล้วพระเจ้าก็ทำการแตะต้องรักษาข้าพเจ้า อาจารย์หน่อยอ่ะมีถ้อยคำจากพระเจ้าว่า เรารอเจ้ามานานแล้ว แล้วก็ได้รับการแตะต้องที่มาจากพระเจ้า ขณะที่ข้าพเจ้ากลับไปที่บ้านข้าพเจ้านอนข้าพเจ้าฝัน ฝันถึงหน้าอาจารย์หน่อย อาจารย์บอกว่า ตามข้าพเจ้ามา ข้าพเจ้ามั่นใจว่าที่คริสตจักรแห่งนี้เป็นคริสตจักรที่ พระเจ้าทรงเรียกข้าพเจ้ามาอยู่ที่นี่ ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้า นอกจากนั้น ลูกของข้าพเจ้า ก็มาอยู่ที่จักรแห่งนี้ผูกพันตัวได้หนึ่งปีแล้ว ขอบคุณพระเจ้าสำหรับไฟของพระองค์ไม่เพียงพระเจ้าทรงรักษาข้าพเจ้าตอนนี้ข้าพเจ้ามองเห็นได้เป็นปกติ สามารถขับรถได้ ไปที่ไกลๆก็ไปได้ ไปรับใช้พระเจ้าข้าพเจ้าก็ไปได้ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับไฟของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับที่พระองค์เปิดโอกาสให้ลูกๆของข้าพเจ้ามาที่โรงเรียนเบธเอล น้องลีย่านะคะ พระเจ้าทรงนำมาอยู่ที่นี่ ขอบคุณพระองค์สำหรับไฟของพระเจ้า เอเมน ขอบคุณพระองค์นะคะ